สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ผมจะมาแนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับทุกคนเนาะที่เป็นมือสองนะครับ ก็มีแบรนด์ที่เราติดหูบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ของมากิต้านะครับทุกคนตัวนี้ก็เป็นของฮิตาชินะครับ อย่างไงก็ฮิตาชินะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นฮิตาชิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนน่าจะเป็นฮิตาชินะหรืออะไรสักอย่างนะ <laughs> ไอตัวนั้นเราสติกเกอร์เขาลอกไปนะครับเป็นเครื่องญี่ปุ่นมือสองนะครับทุกคนแต่เผอิญว่าถ้าเราจะใช้ไฟนะครับ ที่เป็นไฟบ้านของเราเนี่ยอย่านะทุกคนนะเพราะว่า ไฟเขามีแค่ คือเขาต้องการไฟแค่ ร้อยสิบอ่าร้อยร้อยโวลต์นะทุกคนเนาะนะครับ นี่นะทุกคนคือแรงดัน แรงดัน นะครับ ร้อยโวลต์นะครับทุกคน เราจะทำยังไงเอ่ยถึงจะใช้ได้ นี่ทุกคน ต้องหาตัวนี้มาแปลงก่อนนะทุกคนเนาะนะครับจากไฟ สองร้อยยี่สิบหรือว่าสองร้อยถ้าเราวัดจริงๆแล้วครับมันจะสองร้อยสามสิบอยู่ประมาณนี้เครื่องวัดของเราอย่างเงี้ยนะครับ ให้มาแปลงมาเป็นไฟร้อย หนึ่งร้อยก่อนหรือว่าร้อยสิบอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคนส่วนมากเขาจะเห็นเขียนร้อยสิบอย่างนี้ นะครับ แล้วนะครับลองมาลองเทสดูว่าไฟกระแสไฟนะครับ มัน มันอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน กล้องเรามองเห็นไหมเดี๋ยวนะผมต้องตั้ง ตั้งให้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับทุกคนนี่ นะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะ ร้อยสิบหกเลยทุกคนทุกคนเห็นไหมทุกคนดูที่ตัวนี้นะนี่นะครับ ร้อยสิบหก คำถามนะครับ เราจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าของญี่ปุ่นได้ไหมนะครับหรือว่าเครื่องมือช่างญี่ปุ่นได้ไหมนะครับ คำตอบนี่คือได้นะทุกคน แต่อาจจะทำให้เครื่องเราเสียไวไหมนะครับค่ามันเกินมา ตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ หรือว่าเครื่องวัดอาจจะ วัดไฟ เกิน ก็อาจเป็นไปได้นะทุกคนอย่างสองร้อยยี่สิบนี้ไฟบ้านเรานะครับ เราวัดแล้วมันขึ้นสองร้อยสามสิบเลยอย่างนี้นะทุกคน นะครับก็ ค่าบวกลบอยู่ประมาณสิบโวลต์หรือว่าสิบห้าประมาณนี้ คำตอบของผมนะในส่วนตัวนะครับทุกคน ผมว่าใช้ได้นะครับ แต่มันก็ใช้ได้จริงๆนะครับทุกคนแต่โอกาสจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี้ยนะครับ อาจจะเสียไวไหมนะครับนี่คือคำถามแบบโตๆเลยเรา question mark ไว้แล้วกันนะทุกคนเนาะนะครับเป็นคำถามแต่ว่ามันใช้ได้และมันก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกคน ถ้าเราไม่ใช้งานหนักนะครับก็ พอได้นะครับทุกคนเนาะนะครับ แต่ถาม คนขายหรือว่าทั่วไปเขาบอกว่าใช้ได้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 คำตอบก็คือใช้ได้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าใช้ได้จริงไหมนะทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กเลยนะทุกคนนะ อ่า นะครับเดี๋ยวจะลองเทสให้นะครับ เป็นไงฮะทุกคน คำตอบคือใช้ได้นะทุกคนเนาะนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ ลองเทสให้อีกนะครับ มันจะใช้ได้ไหมนะครับ นี่นะอันนะทุกคน ก่อนก่อนที่เราจะกดนี้เราเราทดสอบเราดูใบพวกของพวกนี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะ ไปปั่นพื้นแล้วไหมนะครับ เดี๋ยวเรา เอาขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วกันเนาะ นะครับ เนี่ยใบนี้จะไปปั่นพื้นของเราไหมนะครับ โอเค ลองทดสอบดูนะครับ ครับ ก็คำตอบคือใช้ได้นะครับทุกคน ผมจะให้ เก็บความรู้ของทุกคนนิดนึงนะครับไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อนะครับ ทุกคน เราต้องดูวัตต์ของเขานิดนึงนะนี่นะครับ ทุกคน เครื่องไฟนี้ของเรามันกินแค่ หกร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เรา ถ้ามันหารออกมาแล้วก็จะมาประตกอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กว่าวัตต์นะครับ ทุกคนไอ้เครื่องนี้นะ นี่นะครับ เครื่องนี้ ก็ คือมันเกินไงทุกคนใช่ไหมครับ เกิน หกร้อยแปดสิบ วัตต์เนี่ยก็จะโอเค แต่ว่าเราไปซื้อ สามร้อย วัตต์มาใช้อย่างเงี้ย เครื่องนี้เรากิน หกร้อยแปดสิบ วัตต์ มันจะทำให้เครื่องของเรา ช้านะครับ แล้วทำให้หม้อแปลงเสียไวนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าใครอยากได้ค่าข้อมูลที่แท้จริงเดี๋ยวผมจะลงใต้ description ให้นะครับ ว่าเครื่องนี้มันแปลงไฟมาเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เขาเขียนเนี่ยผมจะคำนวณมาเป็นวัตต์ให้นะครับ ทุกคน นะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนเรามา แนะนำเครื่องตัวนี้กันนะครับ ที่ใช้ ไฟบ้านของเรานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ นี่นะทุกคนนะนะครับ ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาถ่ายทอดกันนะครับ ทุกคน นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเครื่องมือช่างนะครับ ทุกคน นี่ เราก็จะสามารถใช้เครื่องของเราได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ทุกคนถ้าทุกคน อยากจะหาหรือมองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ทุกคนเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ทุกคนนะ สวัสดีครับ